สวัสดีครับวันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่องอั๋นบ้านนอกเนาะทุกคนเนาะ วันนี้เฮา มีแขกมาเยี่ยมบ้านนะเป็น โมอีกแก่งหนึ่งเนาะโมสวรรค์อาจจะหลายแก่งแน่เนาะอันนี้มาจากพักกันมาจากกรุงเทพแน่อุบลแน่ต่างจังหวัดแน่เนาะ โมเรียนม.อุบลนั่นแหละ อันบ้านนอกกำลังตำบักฮุงเพิ่งแล้วเนาะ นี่ตำบักฮุงปลาเผาเนี่ยแหละทุกคนเนาะเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศหน้าบ้านนั่นแหละ ว่าสิ จังไดเนาะ รับแขกเนาะไผอยากตอนไผมาจากมากก็มาเพราะเฮาอยู่กับเมียสองคนเด้มันก็สิ สะดวกสบายง่ายเนาะหลังจากหมู่กลับไปแล้วก็สิ ว่าสิเงียบเหงาแต่ว่าบ่เงียบ เพิ่งอากอยกลับไปหมู่บ้านเนาะวัน กลับวันศุกร์ วันเสาร์หมู่ก็มาอีกเอ้ยเพิ่งอากอยกลับไปวันเสาร์เอ้ยวันพฤหัสตอนแรกเนาะ วันศุกร์ตอนแรกหมู่ก็มาบัดนี้สลับกันเนาะ อาบ้านนอกนี่สบายเนาะ ยินดีต้อนรับเบิดทุกคนนั่นแหละใครอยากมาเยี่ยมมายามเนาะ มาแต่โตกับหัวใจกับพ่อเนาะทุกคนเนาะหากินปูกินปลานำกันนั่นแหละเนาะใครอยากมาเล่นนำ ไปพาพี่น้องไปเบิ่งหน้าบ้านเนาะ ไปกินข้าวนำกันทุกคนเนาะ
เออกินน้ำแน่
แต่เด็กน้อยมาเยอะนะวันนี้
มาใส่
มันถ่ายอีกแล้วมันถ่ายอีกแล้วมันยูทูบเบอร์นี่
มา มาบ้านยูทูบเบอร์ต้องทำใจ
แล้วโอ้
โอ้ยวันนี้ร่างกายอีกแล้ว
มันมากันโยริมม่วนกันหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวติ๊กหน่อยม่วนอ่ะ
ตายแล้วสภาพฉันนะสวัสดีค่ะสบายดีนี่คน
ตัดออกตัดตัดตัดสภาพตัดลง
กล้องเขาสวยอยู่
ไม่ตอนนี้ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมจริง
บ่แม่นกันผมเซลฟี่ซื้อๆเอาท่าน
ๆบอ อันอย่าเห็ด
ใช่แล้วผู้บ่าว
เดี๋ยวแฟนคลับเดี๋ยวแฟนคลับเธอสิมาเล่นงานฉันฉันว่าเอา เธอจะไม่เห็นจังซี่
เปลี่ยนงาน
เออ
เพิ่นมาเป็นครูเพิ่นบ่ได้เกิดดอกมื้อนี้ไปแต่วันเดียว
โอ้สุเทือไปพ่อกันกูก็เป็นคู่เบิร์ดแหละมึงเทือก่อนกูก็มาเป็นคู่
นี่
มีแต่หยอกกันเองเนาะหยอกตกข้างๆก็ว่าได้
หยอกไปก็บ่ได้มิแต่หยอกกันเองหามเงิน
หนาวอยู่นะนี่
หนาวอุ้ย
มันก็เย็น
เอาปล่อยมันจะกินเลยนะ
มันไม่
มันมีอารมณ์ถ่ายคลิปแล้วตอนกลางวันมันเหงาชอบ
ผู้ใดมากก่อเอ็มเธอวะ
เด็กน้อยพวกไอ้โบลิ่ง
มากินข้าวนำกันทุกคน
ผู้ใดวะ
อ๋อเขาอยู่ใส่
มันอยู่แถวริมมูล
มาเด้อค่ะทุกคน
เรียกว่าตะวันแดง
ปลา
จอนนี่มือปราบบ่คนละ
เดี๋ยวนะปลา
อยู่ริมมูลอยู่ร้านริมมูลร้าน
เผาได้กินเหรอ
ไปซื้อมา
ไปซื้อเอา
แล้วก่อนหน้านี้ทำอะไรกัน
พี่ยังที่ถ่ายรูป
เหล้าอย่างเดียว
กินเหล้าอย่างเดียว
พี่ยังมาจำชื่อเราไม่ได้เด็กชายอย่างมาตั้งชื่อไปแล้วเป็นเด็กชายพี่ชิงสองอ่ะ
เราจะจอยเหรอ
อืมไม่เคยเห็นนะ
อ๋อพ่อใหญ่ขาวๆจะ
คนบ่ได้เอาสอบมาบ่
ถ่ายรูปกับพี่ทีไรได้กินแอลกอฮอล์ จำชื่อเราไม่ได้สตาร์บูม
เขาสิกินหยังกินหงตี
หงจ้า
มันสื่อของมาเหรอ
โอ้
ที่กินเลยได้พอหรือเปล่า
พี่กินก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว
เห็นบ่หวานเย็นซ้ำแบบจนเบิดหน่วย
มันจะกินเมื่อกี้
โอ้ท่านเบิดจอกอยู่
มันเย็นอันนี้บ่ทันได้ใส่อย่างนะเทเค้ก
เอ อ มื้อนี้ถือเมียสั่ง
ของไผ
เค้กอิ่ม
หามไป
ของนี่เลยของ
เค้ก
ยัง
ข่อย
เออนั่นแหละ
มันบอกว่ามันสีสั่งหามมึงมันนะ
เทเค้กเค้กมันเอาเค้กมันอิ่ม
พี่เค้กขับรถไปเค้กวะ
แล้วก็เทลงนี่ให้แล้วเครื่องนึง
ขับรถใส่ขั้นกูล่ะไผขับ
โคกซื่อ
ก็นำดานก่อนผู้หนึ่ง
นั่งแกไปเบิดรถเค้กจังมวน
พูดถึงเรื่องด่าน
ว่า
เนี่ย ตอนนั้นนะจำได้ไหมตอนที่ไอ้มอสมา
มากินพร้อมกันทุกคน
ไปพวกเนี้ยมีเรามีมอสไอ้
รับแขกอีกมื้อนึงมื้อนี้
เอ็มเปิดแน่เอ็ม
ที่ว่าสารคามอ่ะ
เปิดที่เรา
เปิดฝาแน่บอ
อานนท์ แล้วไปกินร้านเหล้าอยู่ตรงหลังบิ๊กซี
ไอ้แรกโดยตรงอ่ะร้านโดยตรง
แล้วทีนี้พวกนี้มันก็เลยถามไอ้คนโบกรถน่ะว่า
ทุกคนเนาะตอนนี้ตัดผ้ามาอย่างมื้อเช้าเลยเด้
เมื่อวานวุ่นวายแฮง
เมื่อวานวุ่นวาย
บ่ได้พ้อกันโดนแล้วมันกลายเป็นผู้นี้เว้าผู้นี้เว้าผู้นี้เว้าย้านมันแบบว่า ผู้ส่วนซานกันโพดเนาะ
ต่างคนต่างเว้านะ
แม่นค่ะ บัดนี้ยามเช้ามากะสิเพิ่นไปวัดแล้วแต่ละคนก็ คันหนึ่งไปวัดคันหนึ่งไปเลาะทางอื่นแยกกันเราก็สินำหมู่ไปวัด
หมู่สวรรค์สมัยเรียนม.อุบลเนาะ
มันเป็นงานร่วมรุ่นนะเอองานร่วม
หมู่ก็เลยมาแต่ต่างจังหวัดหลาย
ศิษย์เก่า
ก็เลยพากันไปตะวันแดงแล้วก็
<laughs>
พากันมานอนอยู่บ้านผมนี่แหละเนาะรับแขกต่อ
แม่น แตกบึ้มๆนี่ได้เกิบผู้ใด ไม่แตกอ่ะ
เอาเกือบคู่นั้นก็ได้
ใช่เลยค่ะ ไปทุกคนสิพา
เอาเธอเนี่ยให้
ไปเก็บบรรยากาศอยู่วัด
สีน้ำหอมปัจจุบัน
โอ้ผู้บ่าวนี่เนาะ อาจจะสีน้ำหอมกับ หมู่ก็ออกไปก่อนเนาะเราก็ เมี้ยนเรือนอาบน้ำล้างหมู่ก็เลยสิออกไปทีหลังหั้นนะ ไปทุกคน เมื่อคืนก็ม่วนกันคักบ่ได้พ้อกันโดน ก็
ไปต้ม
พ้อล่าสุดตอนงานแต่งหมู่อยู่สกลนคร นี่ล่ะ โดนเติบเนาะเพิ่นแต่งงานเนาะที่ว่าคลิปก่อนก่อนพู้นที่ว่าเรามุ่งหน้าไปสกลนครไปงานแต่งเพิ่นนะอยู่วานรนิวาสบ่
แม่นบ่
เอ้าเขาให้เพิ่นแล้วเด้กุญแจ
ติดกุญแจ
ว้าย <laughs> เดี๋ยวล็อกบ้านก่อน เทอาหารเม็ดให้หมาแล้วเนาะ
กลางคืนก็
โอเค
หนาวๆก็เวียนร้อน
อู้มื้อนี้แดดจ้าแรงแต่คือต้องใส่แว่นแล้วเพราะว่าสายตา ตาหนูมันจะเป็นอันนั้นนะมันตาแห้ง ย้านมันเป็นต้อ หมอบอกว่าให้ใส่แว่นแต่บ่ค่อยใส่เพราะบ่ติด
<coughs> หาเลาะเล่น ทำบุญทำทาน
เข้าวัดเราบ่
เออปลั๊กไฟขึ้นนะ
คือบ่ถอดปลั๊กใหญ่ออกนำแหน่
เอาไปถอดปลั๊กไงไป
ใส่อีกล่ะ ใส่เมียดีดี
แต่หน้ากล้องก็สิดอกหลังกล้องมีแต่เมียใส่
บักอ้วน บักอ้วนเอ้ยบักอ้วน
ถ้าทุกคนเนาะ
อ้วนมานั่ง
ออกเดินทางไปเล่นทำบุญวัดพุ่นแหละบ่ได้ว่าไปเล่นไป ทำบุญทำทานแหน่จักหน่อยเนาะ
เทเม็ดๆแล้วใช่ไหมพ่อ เม็ดๆหน้าคือโอกโลก
เชฟฟี่นะ ใช่
อืม เอาให้เสื้อสี
ตัวเมียเซลฟี่เนาะ
ไป
ไปเดินทาง
เย็บเองมันก็จะอยู่
กินกาแฟ
แล้วเอากางเกงมาเขานำซื้อมามีแต่โตมันรวมแอวนะแอวมันบ่พอดีมันใส่บ่งามมัน
เอากางเกงมาเย็บพร้อม
ซื้อมาเบอร์ L
คนจอยโพดบ่
บ่แม่น อ่า L บ่ได้แต่ขาได้เข้าใจบ่ เป็นคนที่เอวเล็กแต่ว่าหากางเกงใส่ยากยาก
กินกาแฟยูเทิร์นเนาะทุกคนเนาะ กาแฟข้างทางนี่แหละ
เสียงรถคือวุ่นวายแท้
กาแฟข้างทางมันจะเหมาะสมสำหรับเฮาเนาะ
<laughs> แซ่บเด้อล่ะ
แม่ระหว่างเฮ็ดอยู่บ่
เออเราเฮ็ดกาแฟแล้วกัน ไม่ตอนเย็นเราก็ค่อยมาเอา
เออ
อันนี้ของเพิ่น
อร่อยนิดหน่อย มือว่าง อุ้ย
อืม
เกือบหก กาแฟทุกคน สบายเอาเกงไปตัดบ่เนี่ย ร้านขายกาแฟพร้อม ตัดกางเกงเย็บเสื้อผ้านำเนาะ
ถ้าจะมีปัญหากับน้ำแอวขาบ่เป็นหยัง
อุ้ย
แอวมันหลวม
เหี้ยนะ
อะไรนะจูด
กุญแจแม่
มันหยังนี่
เฮ็ดคลิปแล้วหมอ
แค่ได้แล้วหมด สิไปใส่กินไง
ยูทูบเบอร์
นี่ไง
อ่า
ประมาณนี้ คือหนูชอบเอวหลวมแต่ขาน่ะได้
เงียบผาดอยู่ร้านกาแฟยูเทิร์นแถวปตท.บิ๊กซีวารินเนี่ยทุกคน
แล้วมันใส่มันก็กระชับนะ
มันใหญ่หรือมันหน่อย
มันใหญ่แล้วเนาะเบอร์ L เขาสั่งมาเบอร์ L ไปมาแล้วมันกลายเป็นหลวม อันนี้ก็เอา L เห่าแต่มัน
ซ้ำกันบ่คะ
ซ้ำกันก็ได้แต่อันนี้มันทรงจะเล็กกว่า
เอาใส่
เออ
มันคนละทรง
ในการลอง มันน้อยหรือมันใหญ่นี่
แต่อยู่น้อยนึงดอกตัวนี้
มันน้อยหรือใหญ่นี่
มันใหญ่มาเอาเข้าเนาะไม่เข้าใจคำว่าเอาเข้าใช่ไหม
บอ
อ๋ออันนี้น้อยกว่าใช่อันนี้น้อยกว่าอยู่
เสื้อผ้าเฮ็ดงานเพิ่นนั่นแหละเสื้อเฮ็ดเวียกเพิ่นเนาะกางเกงเฮ็ดเวียก
อันนี้ใส่ตะขออยู่ค่ะ
กาแฟ
ขอมันเบิด
ทุกคน
ค่ะ ไปเรียบร้อยเอา
ตอนนี้เราก็มาถึงวัดป่าใหญ่แล้วเนาะ วัดที่ว่า กษัตริย์ไทยสีมักมาวัดนี้เนาะทุกคนเนาะวัดใจกลางเมืองแถวสถานีตำรวจอุบลราชธานีเนาะนี่แหละ ถ้าว่ากัน โพสต์ ถ่ายรูปน้อยหนึ่ง โทษในโทรศัพท์ใหม่นี่ถือใจเพิ่นคักเนาะหลังจากบ่เคยได้ถ่ายรูปงามเนาะหมู่จ้าเถื่อกล่องมีแต่มั่วๆแตกๆรอบนี้ถือใจบ่วันนี้
ถึกใจหลายค่ะ
ฮะ
วิดีโอกับชาติแจ๋ว
ถือใจคักเนาะ
ตะกี้นี่โอ้ย อุกอังเอา
เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศด้านนอก นี่แหละทุกคนเนาะ บรรยากาศวัดป่าใหญ่เนาะนี่
ทำกุศล
มันนี้ไปง่ายกฐินอยู่วัดเนาะทุกคนเนาะมันก็สิคือคืนแน่น้อยหนึงว่าเป็นวัน
บูชาดอกไม้ธูปเทียนด้านทิศตะวันออกธูปเทียนก็ถังแผ่มีที่เดียว แล้วก็จุดธูปเทียนบูชาข้างล่าง
เสาร์อาทิตย์จังซี่
ร้านตัวเลขเขียนชื่อด้วย
ก็สิคือคืนบรรยากาศเนาะถามหมู่มาเนาะหมู่สวานนั่นแหละที่ว่าอยู่ใน
ครอบครัวใหญ่เป็นเจ้าภาพพระกฐินพระราชทาน
พากันไปนอนอยู่บ้านผมเมื่อคืนนั่นแหละเนาะ
ที่จะทำการทอดถวายในวันพรุ่งนี้เวลา 10โมงเช้า
หมู่เพิ่นไปอีกวัดหนึงผมนำก้นมาเนาะ
อันนี้ก็จะมาตั้ง
อาบน้ำเพิ่งแล้ว
กองพระกฐินพระราชทานหรือว่ากองตั้งกองอำนวยการด้านหน้าพระวิหาร
โอ้เพิ่นมาแล้วมั้งพุ่น นี่แหละบรรยากาศหน้าวัดวัดป่าใหญ่
แล้วก็สามารถที่จะทำบุญทำกุศลกันได้ที่กองอำนวยการ
บรรยากาศดีดีทุกคนเนาะแต่มันสิแดดแน่ช่วงนี้
บริจาคตามศรัทธา 5 บาท 10 บาท
แดดๆลมๆเราจะพาทุกคนเข้าไปเบิ่งด้านในเนาะ เขาแต่ง
พรุ่งนี้10 โมงเช้า
ตัวแบบชิลมาวัดพาเบิ่งวัดงามๆ
ทำการทอดถวาย
กลางเมืองอุบลราชธานีเนาะวัดป่าใหญ่นั่นแหละ
หลังจากถวายแล้วอัน กันสีแล้วจะหยอดอ้อยกับต้นกล้วยนะ
กษัตริย์ไทยสิเพิ่นสิ
กล้วยที่สิบเหลือหรอก
มาบ่อยเนาะมาทุกปีนี่แหละ
วันพรุ่งนี้ พระกฐินพระราชทานแต่ว่าตอนนี้ได้ตั้งกองอำนวยการด้านทิศตะวันออก
นี่เป็นด้านในนะทุกคน
เราก็เป็นเจ้าภาพร่วมก็มากันได้ซึ่งก็ปีนี้โดยจังหวัดอุบลราชธานีเป็นเจ้าภาพหลัก
สว่านเข้าไปแล้ว
เราก็เป็นเจ้าภาพร่วมทำบุญทำกุศลกันที่กองอำนวยการ
ให้มาฮอดอุบลต้องมา
ด้านทิศตะวันออก
ไหว้พระวัดป่าใหญ่เด้อทุกคนเนาะ
บริจาคตามกำลังศรัทธาของเราก็มีคุณโยมศิริรัตน์
ไปสิฮอดอุบล
นิธิบาลและครอบครัวพร้อมด้วยลูกหลาน100 บาทแล้วก็มีคุณโยมประพรชอบดีคุณโยมพิสมัยชอบดี150 บาทคุณโยมศิลาพัฒน์พร้อมด้วยครอบครัวดอกไม้ยาว ก็จำนวน100 บาทแล้วก็มีคุณโยมชาญชัย คงทิพย์ พรหมันและครอบครัว100 บาทคุณวิทยาพรพิเศษที่กองอำนวยการ ด้านทิศตะวันออกทำบุญทำกุศล สร้างคุณงามความดีขอพรพระเจ้าใหญ่สมผู้ที่อนุโมทนาสาธุเรียนเชิญครอบครัวของเรา
ถ่ายรูปข้างหน้าปะ
แล้วก็รับวัตถุมงคลได้เลย
บรรยากาศด้านในเนาะ
นะครับ
งามได้ขบวนหุ่น
กฐิน
มื้ออื่นเขาทอดกฐินเด้เขาสิ
ฮะมื้ออื่นเขาทอดกฐิน
วางด้านหน้า
จะมื้ออื่นหรือเปล่า เห็น
เขาน่าจะทอดกฐินมื้ออื่นเนาะวัดป่าใหญ่
พูดวันนี้เดี๋ยวต้องเบิ่งก่อน
ไปถ่าหาหมู่ข้างนอกไป
มาลงกันนะ วันพรุ่งนี้จะได้วันพรุ่งนี้เราไม่ได้มา
ทุกคนเนาะเราก็ไปทำบุญทำทาน
จอดโฮมด้วยกัน
น้อยนึงนั่นแหละ ก็ไปแวะกินข้าวกับหมู่อีกเนาะ
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งปลาเผาคือเก่า
กินเมนูเก่าทุกคนก็คือตำบักหุ่ง
เมนูเก่าตั้งแต่ต้นคลิปเลย
เนาะ ไปเฮาก็ฮอดบ้านเฮาแล้วทุกคน ก็คลิป
ก็สิเก็บบรรยากาศมากมายหลายก็บ่ได้เพราะเราก็เว้าเรื่องส่วนตัวหลายอย่างเนาะก็เลยแบบบางอย่างมันก็ลง
เว้านัวหัวม่วน
บางอย่างก็ลงสื่อบ่ได้เราก็เลยบ่ได้ถ่ายแฮง
ก็
ฮอดบ้านนะ
อ่ะถือก่อนค่ะเดี๋ยวเอาของ
จะเอาไปทำบุญทำทานมาหน่อยหนึ่งเนาะ
พ่อเอาปลาหน่อย ปลา
เหลือพวกนะพวกกันกิน
เพื่อเดี๋ยวเห็นดูเต่า
เหลือปลาก็สิได้มาให้ลูกที่บัดนี้ ฮอดบ้านเลย โอ้ย ไปกลับบ้าน
โอ้เลิกงานแล้วบ่นะ
ส่
บ่ายสองครึ่ง
ง เลิกงาน บาดกเลิกงานบ่ เลิกแล้วบ่
เลิกแล้วบ่นี่ เลิศ <laughs> มาแล้วก็
มันก็ไปดอก
แม่มาตะวัด
ตะวัด แดดคักเนาะ
อู้เดี๋ยวจนแสบตา อู้ยมื้อนี้
แดดคักแดดแน่ สิมานอนพักเอาแห้งเนาะพอมื้อแลง
เด็กหน่อยก็ออกมาทางหน้าเบิด
เพื่อตอนแลงก็สิตอนนี้ก็บ่ายสองกว่าแล้ว
บ่ายสองครึ่ง
2 โมงกว่าแล้ว
มารอติดตามเบิ่ง
ก็สิพักผ่อนหน่อยหนึงแล้วก็สิเพื่อมื้อแลงมีปาร์ตี้กันอีกเนาะ โดนๆพ้อกันเทื่อมันก็สิ เต็มที่นั่นแหละทุกคนเนาะมันต่างคนต่างไปเฮ็ดหน้าที่เจ้าของ ต่างจังหวัด ไปเฮ็ดเวียก
ไป
เฮ้ย เฮ้ย ฮอดบ้าน
ค่ะทุกคน
ฮอด
ขนมก็เอามาลืมเอาให้หมู่โอ้ยสิถือไปอยู่ดอกมื้อแลงน่ะ ฝากต้องปล่อยไป น้อง
แดดก็แดดคักแดดแน่เว้ย พาทุกคนเนาะ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำเนี่ย ถ่ายเป็นช่วงเป็นช่วง
เอาผู้ใดเอาเหรียญออกมาให้นี่
เป็นขาเงิน มาเลยบ่ ไม่นี่เอาให้
เอาไว้เก็บใส่กระเป๋าเงินบ่เงินมาเลย เป็นเคสเหรอ
เรามาฝากกันซื้อเลยก็เอ็มพุทธเหรียญ
ฟิลิปปินส์
เงินฟิลิปปินส์มา ทุกคนเนาะ
เอ้ยไม่ใช่
ฮะ
บอกผิด โอเคทุกคน
พ้อกันคลิปหน้าเด้อขอบอกขอบใจเด้อสำหรับคนที่เบิ่งจบคลิปนั่นแหละเฮาก็ถ่ายเป็นช่วงเป็นช่วงนี้อาจจะ บ่เป็นเรื่องเป็นราวมากมายแต่เฮาอยากถ่ายให้เบิ่งนั่นแหละทุกคนเนาะ
แม่น
พ้อกันคลิปหน้า
เออ ฟิลิปปินส์
กระท่อมน้อยรับแขกดีแห่งช่วงนี้ ยินดีต้อนรับเบิดทุกคนเฮาพร้อมเสมอ
เนาะ บ๊ายบายทุกคน
เฮา บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
อุ๊ยอันนี้คือ เออเอา
ไปบ๊ายบาย
เปิดบ้านเลยนะ
ไปเข้าบ้านเด้อนะ
เอาสิเขาจังไดล่ะ